เด็กๆมาฝึกสะกดคำภาษาไทยกันเถอะ ฝึกอ่านประสมคำ สระ
โอ
กอ
โอ โก
ตอ
โอ โต
ปอ
โอ โป
ลอ
โอ โล
ฮอ
โอ โฮ
ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ กอ โอ
โก
จอ
โอ โจ
ดอ
โอ โด
ตอ
โอ โต อ โอ โอ
ขอ
โอ โค ฉอ โอ โฉ ถอ โอ โถ
ผอ
โอ โผ
สอ
โอ โส
คอ
โอ โค
ชอ
โอ โช
ซอ
โอ โซ
ทอ
โอ โท
นอ
โอ โน
พอ
โอ โพ
มอ
โอ โม
ยอ
โอ โย
ลอ
โอ โล
ฮอ
โอ โฮ